โจกวิถีอีสานนี่ครับลาบเป็ดสูตรท่านเฮียนกับเสี่ยเวยครับแล้วมันบ่ลุกมันเฮ็ดหยังกันบ่ซุมานี่ โทรศัพท์เป็นชั่วโมงโอ้เงิดไหล ไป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 หาแนวมาค้างน้ำ ไปแม่ลุกไปหาแนวมาต้มแม่
ต้มยัง
ข้างหม้อตัว เอ้ย
สอดสอดที่เฮียนแล้ว
จมใส่
<coughs> ไม่ได้กินนี่นี่ไปไป
โอ้บ่สองทุ่มหกโมง
ลาบเป็ดแซ่บๆสูตรท่านเฮียนกินครับมื้อนี้
แซ่บอีหลีเนี่ยนะ
เว้ย ธรรมดาป่ะ
อย่าเข้มคือมื้อนั้นนะ
จวด ไปฮอด ผีบ่เคยพอเขาสากนอกเรือ จวดลาบงัวแซวแซวเงินไหล
อยู่ไสอะ
อยู่ห้องกูเนี่ย
ขี้แตกบ่เนี่ย
ขี้แตกมาเนี่ยไปฮอดหากแอะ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 อยู่โอ้เงินไหล
มันเท่านั้น เทิงขี้เทิงหามเนี่ยงัวก็ได้ งัวปี
ง่วง ง่วงฟอร์มาลีนเนาะ
บ่ต้องลาบมันแล้วเนาะ
เดี๋ยวมึงเนี่ย
มันหลายโพดเดะ
แต่คนเฮ็ดแล้ว
มันสิเหลือมื้ออื่นเนาะต้มยำหัวปลานะ เฮ็ดลงคลิปนะแบบว่า ปลาแซลมอนนี่มันเป็นอาหารที่แพงแต่ว่ากูจะมาต้มใส่มะขาม แบบ
ต้มปลา
วิถีอีสานบ้านเรา มันค่อยสิจ๊วด
ต้มมึงโอ้ยลืมซื้อผักกาดมาให้มึง
ผักกาดมาใส่ต้มป่ะ บ่บ่เป็นหยัง ต้มธรรมดาว่าสิล่ะ
กินกิน
โอ้ย มายกไปบ่ลุกไปหาแนวมาข้างน้ำเด้อบัดนี้
ตั้งแต่ว่าเวลา
เสียก็ได้อู้กูเซ็งเด้ เออไปไปลุกลุกลุก
แต่เตาตรงไม่ใช่
เตามึงอยู่ไสแม่เตาแม่
ทั้งนอกนี่
โอ้ย
อ๋อ เฮ็ดอะไร เป็นข้างนอกบ่ เป็นข้างนอกเลยบ่
บ่หนาวมันหนาวมันหนาว
นี่แหละมันมึงสิ
มันไปเอารถ
เฮ็ดอิหยังเอาดิ
ต้มน้ำไหมมึงมาต้มแต่
มึงต้มเฮ็ดหยัง
มันก็ฟังคำเดียวกันสิ
ต้มเป็ดไหม
มึงโอ้ยมึง
มันต้องค้างน้ำไว้ดี
มึงเฮ็ดเป็ดได้เป็นแล้วก่อนนั่นนะ
ค้างน้ำไว้ไหม
เป็ดมื้อนี้มันบ่ได้หยาบบ่ได้มึนคือบ้านเฮานี่
ต้มแป๊บเดียวป่ะ
ก็ถึงน้ำร้อนมันก็ละลายแล้ว
เตะ
มันกินสมัคร
ไปจิบแล้ว
หนึ่งเขาเสื้อหมองเขา เยี่ยม เอานี่ไปใส่หม้อต้มนะ
เอ้ยเนาะ เจ็บ
ไปจัดหลักกินตัวเดียว
ไม่ใช่เกียร์อะไรวะตรงนี้
บ่ปานใดเดี๋ยวค่อยมาปรุงเดี๋ยวจัดการเองดอกนะ มึงนี่เอ้
เขาจากผัก
ยมืดแล้วเว้ย
เปลี่ยนมันเทลงเทลงวันนี่
เออ
เขาจากผัก
มันต้องอย่างเจือ
เอากินโค้กซิโร่ด้วยว่ะ ดีแล้ว บอกว่าอย่ากินหลายๆว่าเรา
พวกเรามันไม่ห่างหรอก
ดันขึ้น
คือมือนั้นเนาะผงจอกก็พุ่นแล้ว
ถูกเอาย่างไว้เลย
ว่าพญานาคพ่นพิษ เตะกับขาแบอีกโอ้ย
หัก หักแอหักแอนนี่คืออะไรวะ โอ้เงืดเลย
เจอขาแบอีกแกจื้อว่ะ
เมนูเด็ดเมนูแซ่บลาบเป็ดเด็ดสวรรค์ โอ้ยขาวเตเลียอยู่ละ มันเผ็ดอยู่บ่อยู่นี่
เอาใส่ใบยิบมันจะ
เอ้ยมันแม่นต้มจืดที่นี่ว่ามันบ่ใช่ละสี
แม่นแล้วใส่น้ำ จุ่มลงมาอยู่เนาะ
สี เตเลียอยู่เว้ย
ลาบเป็ดหนึ่งวันต้มเป็ด
ไปแต่จำ บอกว่าให้กูขัวมันมันยังวะ
โอ้แต่นี่ก็มันแห้งไอ้โจ
ขัวสเต็ปกูแม่ขัวกระเทียม เป็นแซ่บๆไหม บ่ปิดประตู ผักนี่
สิบ สี่สิบสามสิบสิบสองสิบสามนี่ไหม อีสัน
โอ้
หาหมื่น
จวดแล้วแบบ
ชิมต้มด้วย
จางวะ อืมผสมตัวนี้ เปิดเทียมผสม จาง ไปเลยเกียร์ทึมลงไปอีก
ห่อนดื้อซื้อหรือเปล่า
อืมฮ้อนพร้อม <coughs> บนัว ขาดทุกอย่าง ขาดสม น้ำปลา
แม่นบ่กูว่ามันห่อนซื่อๆเด้เย็นมาก กินบ่ได้เด้กูว่า
เอ้ยลาบเป็ดยอดบัดนี้บ่พอดีบ่น้ำ คัก เฮียมกินบ่เขา
หืม
กินอีกอยู่บ่เขา
กินแล้วละ
ตั้งใจมากินลาบเป็ดสูตร
ยกคอเลยนี่
มันเป็นสูตรกูนี่วะให้กูเฮ็ดวะ อืม แจม
เฮ้ย แต่มึงแต่มึงบ่ขัวมึงก็เบิ่งโลดมันกูจ่วยอยู่
มันจังไงไหม มันมันมันจังหน่อย
แต่บ่ขัวก็มันบ่แห้งแล้ว
ขาดจางวะ อืมนวดแบบตึ๊บแล้วโอ้ยจวด ซ้ำนี้มันก็เต็มมัน ถาดพอแห้งแล้ว ลาบเป็ด
ตับเป็ดเด็ดสวน ก็แบบ
กักแน่ ต้มเป็ดลาบเป็ด
บ่วงไม่จุ
บวงบ่
เออเอาเบื้องมัน
บวงของแท้ โจดีสารพามากินลาบเป็ดอยู่ที่โพซ่อนครับบินมาไกลสองชั่วโมงเพื่อมากินลาบเป็ด จัดเข้าไปน้ำ ชิมมึงต้ม
เดี๋ยวแม่
เอ้ามากินบ่
เอาของไปไหม เดี๋ยวกูยืม
อืม ใบสดห่อนไหมห้าขวบเนี่ย
กูบ่สวง
เย็นมันวะ
เย็นดีดี ทำเฮียน
กูบ่สวง
บ่กูซิมสักคำมึงซื้อๆกูสิเป็กเหล่าอยู่มัน
ถอนตัว
ถอนถอนถอนสักวันดีๆ กันนะลาบเป็ด
ถ้ากันกินคักๆแล้วก็เศร้ากิน
อืม โอ้ ได้ไหมครับ
อืม
อืมแจม
เดี๋ยว
สาวนั่นกลับบ้านแล้วบ่ตัน
เอาเลย
สาวนั่นนะ
อีที่มันเฮ็ด
ที่กูมาตะกี้นะ
สิ้นแหงให้บ่
ฮะ
มันเฮ็ดสิ้นแหงบ่
รู้เหรอ
เดี๋ยว
ที่กูมาตะกี้
เมียป่วย
บ่รู้เนี่ยใครได้ละ
กับแล้วมันท้อง
ตัวบวมนะ
อืม
ขาทอง
เอ้ากูลืมเบิ่งซี่โครงแล้ว
บ่แม่นถ้ามึงจะเล่นเหรียญซื่อๆนะ
บ่เหลือจะซื้อหุ้นนะ
อ๋อถ้าหุ้น
อืมเปื่อยแล้ว
เหรียญหุ้นนี้ ไม่ได้รับได้นอน
เราซื้อมาเก็บไว้ไหม แบบ บ่ไม่ต้องเทรดนะ
ซื้อมันเก็บไว้ซื้อมันก็บ่รู้กำไรแล้วเนาะ
อืมก็สิบ่แจ้งอยู่นะ
เก็บไว้ซื้อบ่รู้เรื่องหยัง แล่นบริษัทที่หุ้นที่ซื้อไว้เขาจะเจ๊งเขาจะปิดดีนั่น
อืม
ยังบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องเลย
บิดดีกว่า บิตคอยน์ดีกว่า แต่ว่าต้องเป็นเงินเย็นๆนะเงินบ่ร้อน
ได้กำไรบ่
มันก็อยู่ที่ตลาดด้วยกัน
มือขึ้นมือลงนะ
สมัยว่า เจ็ดแปดปีที่แล้วนั้น
สองแสน
ประมาณหนึ่งเหรียญแค่สี่พันเอง
อืม
เจ็ดแปดปีที่แล้ว มาปีนี้ล้านหนึ่ง
ลงได้ละช่วงปีกายมันลงบ่แม่นติ
อืม
ปีนี้ขึ้นอีกแล้ว
มันมาบูมนับช่วงปีสองพันยี่สิบเอ้ยยี่สิบเอ็ดนี่นะ
ป๊าดสาวรำวง
เบิ่งมึงถอนปะ
อ๋อยังว่ามึงถอนก่อนกูโลด
จะเป๊กนึงยังวะมึงสิรู้แล้ว
มันขึ้นมันมาขึ้นนำบักอัน
คุณละเมื่อกี้วืดเล่มอกี้นี่
บักอิหยังก็ไอ้
วืดเด้
บริษัทเทสลาน่ะวะ
เป็นหยัง
ไอรอนมัสก์อิหยังวะ
อืม
ที่มันประกาศให้ใช้บิตคอยน์ซื้อรถได้นะ
อืม
ราคาบิตคอยน์ก็เลยซื้อ เขาซื้อหุ้นกัน
เอาเปียงหน่อยๆเปียงหน่อยๆซิมเบิ่ง เดี๋ยวมันดี เดี๋ยวมันดีขึ้น
เออ กูนี่ ว่าอีห่านี่
อหย่าง สารลง
มีหนวดอีก
จวด
คนมีหนวดนี่ไม้ดอกว่า ฮะ คนหลายวะคนมีหนวดไง
อือ มักแท้สูผู้หญิงมีหนวด
คนมันหลายป่ะมันอูมป่ะผมมันอุยป่ะ
บ่แล้วเป็นเสน่ห์ซื่อแหล้ว
ซุ่มเดี๋ยวมันเป็น
คือกันล่ะ
นึกว่าคนมันจะเป็นร่อน
เป็นเป็นเข้าบ่ ซุ่มมันมีเป็นอันนั้นบ่
มันไม่มีหนวดเลย
ตามกูเบอร์ แม่ ลองลองลอง
ว้าย
สิเบิ่ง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  เปียกนึง
เอาบ่
เดี๋ยวมันดี
อย่างนี้
ย่านเราไหม
บ่เคยย้านจักเที่ย แต่ภาคละตอน
อืม ยำ จับเหมือนเดิม
เออเปื่อยอยู่มัน
บ่ซื้อมันก็
บ่ซื้อก็บ่ซื้อตัว
เหม็นแบบโง่ๆบ่มีสมอง คือจั่งสลิ่มไปจั่งซั้นซุมื้อนี้
มันดูถูกคนซุมื้อ
อืม
ที่จริงแล้วเจ้าของแม่งบ่มีหยัง
อืม
มักหยอกคนอื่น
อืม <coughs> จำมันได้บ่ จวดแล้ว
หนกไหมอ่ะ
ยกแม่
ว้ายใจเย็น
เดินเลื่อน
ลื่นๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อำลำไหม อืมสดต้ม อืมว่ามันเดิมแหละ โอ้ย
ขดขดมันใส่แล้วอยู่ตัว
เยี่ยมเลยว่ะ เอา คำนี้แหละครับบัดนี้
ว่ามากกับเลยเรา
มานำกันนะ
โลกไปยังคือซื้อว่ะ
ก็อะไร เราบรรลุเราตรัสรู้เลย
เขารู้ทุกอย่างอะเจ ถึงขันกับพญานาคกันเนาะ มาทานเนี่ย